Class Expert กลุ่มต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องเด็กนะครับนะครับนำทีมโดยนำทัพโดยอาจารย์ชนทีนะครับ อาจารย์ชนทีบุญยรัตน์เวชนะครับ อาจารย์จะให้เกียรติมา brief lecture สั้นๆนะครับ ในหัวข้อเรื่อง Approach in Pediatric Urology นะครับ Essential Knowledge for Adult นะครับ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ชนทีบุญยรัตน์เวชครับ ครับกราบเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ฮัลโหลก็ขอบคุณครับอาจารย์บิวเอ่อเรียนกราบเรียนอาจารย์สัมฤทธิ์นะครับ แล้วก็พี่ๆ เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็รับหน้าที่มาเรื่องของ Pediatric Uro นะครับ ปัจจุบันก็ผมเป็นพาร์ทไทม์อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ ช่วยดูแล Resident ด้วยนะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็ได้ไปทำงานอยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ โรงพยาบาลเด็กตรงรามวิถีนะครับเอ่ออาจารย์สัมฤทธิ์เคยบอกอยู่แล้วนะครับ โรงพยาบาลเด็กนี่เรียกว่าเป็นแหล่งข้อเอ่อทรัพยากรอย่างดีมากนะครับ ดังนั้นถ้าเราก้าวขาไปยึดมาได้นะครับ การ training อะไรของเรามันก็แข็งแรงขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ได้ประสบการณ์เยอะขึ้น แล้วก็เอามาสอนน้องๆที่เป็น Resident ที่นี่นะครับ เอ่อวันนี้ไม่ค่อยอยากได้วิชาการเท่าไหร่นะครับ เรื่องของเรื่องคือ Resident หรือว่าศิษย์เก่าหลายคนที่เพิ่งจบไปไม่นานนะครับ ก็ชอบมาถามผมว่า Pediatric Uro เนี่ยมันมีอะไรต้องทำบ้างต้องกังวลบ้าง หรือว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ ติดใจคำพูดอาจารย์ดุษฎีนะครับ ครั้งหนึ่งอาจารย์ดุษฎีมาสารภาพให้ฟังว่าสมัยนู้นเคยคุยกันว่าว่า Pediatric Uro เนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ แต่อาจารย์ดุษฎีบอกว่าเพื่อนๆคุยกันแล้วบอกว่ายังทำตัวไม่ได้เหมือนผมก็เลยไม่ยอมที่จะเป็น Pediatric Uro นะครับ วันนี้ก็ผมก็เลยต้องไปค้นตัวเองว่าเอ๊ะผมทำอะไรที่มันแตกต่างจากปกติหรือเปล่ามันเลยถึงถึงไม่มีใครยอมมาทำนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ที่จะพูดนะครับเรื่องของ Pediatric Uro นะครับว่า Adult Urologist เป็นเอ่อที่น่าจะรู้นะครับว่ามันมีอะไรที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของ approaching pediatric patient นะครับ เรื่อง investigation เรื่องของการเตรียมก่อนผ่าในขณะผ่าหลังผ่าเราดูแลยังไง แล้วก็ long term follow up เราทำยังไงกันนั่นเองนะครับ มาดู pediatric patient นะครับ pediatric เนี่ยเป็นเอ่ออายุที่มันเรียกว่าเอ่ออาจจะไม่กว้างก็เหมือนผู้ใหญ่ครับศูนย์ถึงสิบแปด แต่มันมีการซอยย่อยลงไป เพราะว่าเด็กแต่ละวัยมันก็มีความแตกต่างกันนะครับ การเอ่อถ้าโดยรวมนะครับการเอ่อซักประวัติก่อนเนี่ยนะครับก็ต้องดูครับ คือไปถามเด็กเนี่ยเด็กตอบอะไรไม่ได้หรอกครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าสมมติยังพูดไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่รู้จะคุยกันยังไงนะครับ ก็มักจะต้องเป็นพ่อแม่เป็นหลักนะครับ identify ดีๆครับว่าใครจะเป็นคนให้ให้ประวัติที่ข้อมูลได้ถูกต้องมากกว่านะครับเอ่อในสังคมไทยนะครับก็คือหลายครั้งพ่อแม่ต้องไปทำงานจังหวัดอื่น ปรากฏว่าคนที่ใกล้ชิดเด็กมากที่สุดอาจจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านั่นเองนะครับบางทีเราได้ประวัติจากคนที่ใกล้ชิดเด็กน่าจะดีที่สุดนะครับ ในเด็กที่โตวัยหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเกิดเราเราต้องดูแลรักษาเขาอย่าลืมครับ Child Center Approach นะครับ บางทีเข้ามาแล้วเราก็มัวแต่คุยกับพ่อแม่เราไม่ได้คุยกับเด็กเลย ไม่ได้เล่นอะไรกับเด็กเลยนะครับเขาก็จะรู้สึกเอ๊ะ